ทุกคนนี่ค่ะ อันนี้เป็นแบบดูนะคะ เป็นโชว์นะ เอ๊น่ารักมากร้านน่ารักมากเลย ดูดิ เย้ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง ซันเลิฟ SunloveOfficial สาวอวบแต่งตัวนะคะ บน YouTube นะคะ ทุกคนคะวันนี้นะคะซันมีผลิตภัณฑ์1ตัวนะคะ ที่ซันลองใช้เองแล้วนะคะ เรารู้สึกว่า ผลิตภัณฑ์ดีนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ ชื่อว่าชีววิถีนะคะอะโลเวล่าเจลนะคะ ทุกคนคะ ตัวนี้ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะไม่มีน้ำหอมนะคะ คือเขา ชีววิถีเนี่ย คือซันเห็นเขามานานมากๆแล้วนะคะ แล้วตัวนี้นะคะซันไปเจอ ใน CJ นะคะ แล้วก็ใน Lotus นะคะ ก็ซันก็เลยแบบว่าหยิบลองมาใช้นะคะ ช่วงนี้ซันจะอินผลิตภัณฑ์บำรุงผิวก่อนนอนมากๆเลยนะคะ แบบว่าช่วงบำรุงอะไรเงี้ย ก็อันนี้นะคะเป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ ทุกคนคือแบบว่า มันดีมากค่ะทุกคน เขาเหมือนเป็นครีมนะคะ ทุกคนอันนี้นะคะ เดี๋ยวซันจะเปิดให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะทุกคนเขาจะเป็นเจลแบบใสๆแบบนี้เลยนะคะ มาในปริมาณ 100 กรัมนะคะ เดี๋ยวซันจะปาดให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นแบบว่าเป็นใสๆแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะเป็นเจลใสๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ นี่นะคะ ลงบนผิวหน้าได้แบบว่า คือ ยอดเยี่ยมดีมาก อันนี้คือเป็นหนึ่งที่แบบว่าซันลองใช้แล้วแบบดีจริงๆนะคะ ลงก่อนที่จะแบบว่า ลงครีมบำรุง คือได้หมดเลยนะคะ วันที่แต่งหน้าซันก็ลองลงเขาใช่ไหมคะ ว่าแบบ จะมีเอฟเฟกต์กับแป้งหรือว่ารองพื้นอะไรแบบนี้หรือเปล่า คือไม่มีเลยค่ะทุกคน กลับทำให้หน้าแบบว่า เนียนขึ้นแล้วก็สิวไม่ขึ้นนะคะ สำหรับอันนี้ซันลืมบอก สำหรับใครที่เป็นผิวแพ้ง่ายแบบซันนะคะ ซันเป็นมีสิวขึ้นง่าย ผิวแพ้ง่ายอะไรแบบนี้นะคะ ก็ช่วงนี้ก็หาผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าช่วยลดแล้วก็ทำให้แบบว่า ผิวเรียบเนียนนะคะ ขึ้นนะอะไรเงี้ย ก็นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบอีกหนึ่งตัวเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ซัน อยากจะแบบ เป็นไอเดียนะคะ แนะนำอีกหนึ่งตัวนะคะ สำหรับใครที่กำลังรักษาสิวอยู่นะคะ ก็ซันรู้สึกว่าตัวนี้คือใช้ได้ดีเลยนะคะ แบบว่าลงแล้วทำให้ผิวดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น ทำให้ผิวดีขึ้น ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าได้ลองกันนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์แบบว่าถูกและดีนะคะ แล้วก็เป็นแบบสินค้าไทยด้วยนะคะ แบบว่าอยากให้ทุกคนมาลองนะคะ นี่เลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะซันก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาชมนะคะในช่อง YouTube ของซันนะคะ ซันเลิฟ SunloveOfficial สาวอวบแต่งตัวนะคะ ทุกคนคะวันนี้นะคะซันขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ ซันเลิฟ SunloveOfficial สาวอวบแต่งตัวค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ